เฮ้ยมันป่วยกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องไปถึง
จริงๆไม่ได้ป่วยกันเยอะ
เออ
ขนาดนั้นเพราะว่าเมืองเพชรเนี่ยมีโรงพยาบาลเนี่ย
เลยฮะ อืม
คนป่วยที่พระจอมเกล้าที่โรงพยาบาล
วันละพันกว่าไม่ไหว
อำเภอแล้ว มันเยอะ เยอะมากนะแล้วก็
อืม
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนเอาใจใส่เรื่องสุขภาพตัวเองมากขึ้น
จึงไป
นะ
ตรวจสุขภาพมากขึ้น
จึงไปตรวจสุขภาพนะครับ
แล้วก็เจอโรคมากขึ้นเพราะว่าการกินแบบที่อาจารย์พูดมันเปลี่ยน
ครับ นะ นะเราบางทีเราต้องเปลี่ยนการกินเวลาผมพูดถึงเรื่องการกินเนี่ยหลายคนอาจจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรือบอกว่าเออคุณไปอะไรนะไปถือศีลเถอะ
อืม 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 อุ้ยถือศีลก็ต้องถือศีลอดดิ
นะไปถือศีลเถอะไม่
มันจะอด
จริงๆ คนที่เป็นเด็กเนี่ยนะฮะ คนเป็นเด็กคืออายุไม่เกิน30ปีถือว่าเด็กนะ
อ่า ครับ
ตั้งแต่ อาหารเนี่ย กินได้เกือบทุกชนิด
อืม
ไม่ต้องกลัวไขมัน
อืม
ไม่ต้องตัวไตรกลีเซอไรด์ไม่ต้องตัว
คือช่วงอายุขนาดนั้นเนี่ยเขาเผาผลาญดี
อ่า โดยปกติ
อืม
นะของคนปกตินะไม่ใช่คนมีปัญหาเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรมาก
<laughs>
คือไม่ต้องกลัวอะไรมากร่างกายมันสามารถเผาผลาญอาหารได้ดี
อืม แม้กระทั่งคนที่โตมาแล้วอ้วนหรืออ้วนตั้งแต่เด็ก
ครับแต่ว่าถ้า
อืม
อายุนะอายุสูงขึ้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการกินแล้ว
อืม อืมมีสายนะครับ
นะครับ ครับมีสายเข้ามาครับ
สวัสดีครับ
คุณปัญญา
ครับ
ครับคุณมดอันนี้ก็คนนี้
สวัสดีครับ อาจารย์
ดัชนีมวลกายสูงนะ
ครับสวัสดีครับ
อ้วนนะเนี่ย
ไม่ผมฟังอยู่ทีนี้ผมจะบอกว่าศิริราชเนี่ย
เออ
ฮะ
จริงๆแล้วเขาเป็นแม่ข่ายของพระจอมเกล้าด้วยนะ
ครับผมอ่า
เป็นในระบบ ประกันหลักประกันสุขภาพอืม
ในระบบ คือที่ผมรู้เพราะว่าลูกชายผมเนี่ย
ครับ
โรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารไอ้
ครับ
อืม
อะไรอะกรดไหลย้อน
อ่า
ครับ
แล้วทีเนี้ยที่เนี่ยไม่มีที่เพชรบุรีเนี่ยไม่มีหมอเด็กทางโรค
ครับ
ทางเดินอาหารทางนี้
ทางเดินอาหาร
ครับ
อืม
คุณหมอสุทัศน์ก็แนะนำว่าให้ไปศิริราชสิ
ครับ
ครับ
ทีแรกผมไปนู่นก่อนไปวชิระก่อน
ครับ
อืม
ไปถึงวชิระเนี่ยผมต้องจ่ายทั้งหมดเลย
ฮะ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นโรงพยาบาลของกทม
ครับ
ครับ
พอดีมันมีญาติทางภรรยาผมอะเขาอยู่ที่นั่นไง
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมสรุปแล้วไปที่นั่น
ก็มีค่าใช้จ่าย
เขาก็ หมอทางนู้นเขาก็มาจากจ้างมาจากเอกชนเหมือนกัน
ครับ
ใช่
ก็บอกว่าถ้านั่นก็ไปหาเขาคลินิกก็ได้เขามาตรวจที่เนี่ยเดือนละหน
อืม
ฮะ
อ้าว <laughs> ผมก็เลยว่ากลับมาปรึกษาหมอคุณหมอสุพัฒน์ชัยยศนะ
ฮะ
ครับ
แล้วหมอวินา
หมอสุพัฒน์เหรอ
ฮะ ครับ
อ่าฮะต่อครับ
ท่านเลย ทำใบส่งตัว
ครับ
จากพระจอมเกล้าเนี่ยไป
ครับ
ครับ
โดยเราใช้สิทธิ์บัตรเด็กเหมือนเดิม
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่เสีย
อืม
เพราะฉะนั้น คือถ้าทางพระจอมเกล้า การรักษาไม่ คือหมายถึงว่ารับไม่ได้หรือว่า
ครับ
คือเขาวินิจฉัยว่าควรต้องส่งต่อ
เรา ไม่มีเฉพาะทางอะนะ
ฮะ
อ่าเขาก็จะส่ง
ควรส่งต่อถ้ามีหนังสือส่งต่อเนี่ยไปศิริราชเนี่ย
ครับ
ครับ
เราก็ใช้สิทธิที่เราใช้ของพระจอมเกล้าได้
ใช
ครับ
่
แต่ไม่ใช่ว่าที่นี่มีหมอแต่เราไม่รักษาเราจะไปที่นู่นเขาก็ไม่ส่งให้นะ
ไม่ได้ใช่
ครับครับครับ
ใช่ปะเพราะเขาต้องเอาบทต้นสกัดถูกไหมฮะ
ใช่
ครับ
ใช่
เนี่ยทีนี้ว่ามันคนก็เลยไปกันเยอะมั้ง
อืม
อืม
ใช่ไหม
แต่ว่าคือบางเรื่องเนี่ย เขาก็มีการเป็นคนป่วยประจำที่นู่นอยู่ด้วยเหมือนกันจากการส่งต่อที่คุณมดว่านั่นแหละ
ก็ มีที่ว่าไปเข้าไปนะ
อืม ใช่
เห็นว่าตี 5ต้องเอารองเท้าไปวางจอง
ครับ
ในกรณีที่ไปครั้งแรก
คนมันเยอะจริงๆอ่ะ
ใช่ไหมพอครั้งต่อไปพอหมอนัดพอหมอนัดมันก็โอเคแล้ว
ครับ
ก็คุณมดเคยไปใช่ไหม
ฮะ
คนป่วยเนี่ยแทบจะล้นห้องรอยื่นบัตรด้วยซ้ำ
ใช่ใช่แต่ทีนี้นะ
ถึงแม้จะมีหมอเยอะก็เถอะ
แต่ถ้าคราวต่อไปถึงคิวนัดเนี่ย
จะไวมาก
มันก็จะไม่ยุ่งยากเหมือนครั้งแรกแล้ว
ครับ
นะ
อืมเว้นแต่ว่าคุณไปผิดนัด
มันก็ไป ใช่ใช่
ถ้าผิดนัดปุ๊บเขาจะไปต่อหลังทันที
แทนที่จะไปนัดวันจันทร์ไปวันนัดวันอังคารนะนี่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คิวมันยาวหลุดไปไง
ก็ย้ายที่
เออ
<laughs>
<laughs> ไม่แต่บอกไว้ก่อนถ้าคุณมดจะไปรอบหน้าเนี่ยศิริราชก็เริ่มอดโอยเรื่องของค่าแรง300 บาทแล้วนะ
ใช่ผมเพิ่งอ่านเมื่อกี้นี่เองเพิ่งอ่านเมื่อกี้เนี่ยอ่านในอินเทอร์เน็ต
อืม นี่ โดยคณบดีคณะแพทยศาสตร์เนี่ย เขาก็พูดถึงว่า
ก็ว่าจะขึ้นค่าบริการ
มันมีความจำเป็นไงเพราะศิริราชจ้างเต็มอัตราที่รัฐบาลกำหนดให้จ้าง
อืม
คือหมายถึงว่ากำหนดว่า300ก็300 15,000ก็ต้อง 15,000นี่คือขั้นต่ำ
ครับ
ยังไม่รวมถึงการไปปรับไล่หลังให้กับข้าราชการที่อยู่ก่อนด้วยซ้ำนะ
อืม
ครับ
เพราะนั้นมันมีผลผูกพันกับรายรับแน่นอน
คือคุณมียาเข้าใจคำว่าบวกไหม
ครับอืมอืม
ทุกอย่างมันจะเป็นบวกหมดเพราะเราต้องคิดบวกแล้วทีนี้เข้าใจ
ครับอ่า
แก๊สบวกเท่าไหร่
ผมยังบวกไม่ได้เลย เพราะ
<laughs>
ราคายังไม่ปรับ
เออ
แล้วผมก็ยื่นการค้าภายในว่าผมขายแค่นี้ไง
อืม แต่ว่าก็คิดบวกไงนะ
ครับครับ
ครับไม่เป็นไร
แล้วอาจารย์สุรพลไปไหน
วันนี้เขามีคดีอยู่2คดีผมไม่แน่ใจคดีไหนเพิ่งคุยกับอาจารย์คเนอยู่
ครับ
คดีที่เมื่อวานพูดถึงเรื่องของทำไมไม่ส่งฟ้องตำรวจกรณีคดีที่แก่งกระจาน
อ๋
หรือ
อส่งไป8อีกหนึ่งไม่ส่ง
ครับ
อีกคดีหนึ่งวันนี้
ก็ 8
ที่มันมี การ ตัดสินในชั้นศาลฎีกามาแล้วว่า กรณีการทุจริตที่อบต.ท่าแรง นะวันนี้เขาก็มีการพิพากษาตัดสินจำคุกไป
อ๋อครับ
ก็มี2คดีก็เลยยังไม่ทราบว่าอาจารย์สุพลไปเกาะคดีไหน
แต่เรื่องที่ว่าสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าถ้าต้นทางยุติธรรมมันเป็นอย่างนี้นะมันก็ลำบากใจเนาะ
อืม
คือไปตัดสิน ตอนช่วงพนักงานสอบสวนน่ะ ทำไมไม่ให้ศาลท่านตัดสิน
ครับ
ถูกไหมฮะ
อ่ะ
คือมีหน้าที่ส่งฟ้องก็ฟ้องไปดีแล้วก็ไปสืบพยานเอาที่ศาลเอา
ครับครับ
คือก็กลายเป็นมองว่าช่วยไปในชั้นต้นนี้ก่อน
ทีนี้มันเป็นตำรวจด้วยกันนะใช่ไหม
อย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
คือสังคมก็ต้องมองไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
ถึงมีเหตุผลที่
คุณมดต้องมีมาตรฐานเดียวอย่าไปมี2มาตรฐานดิ
ก็ไปแปดคนนั่งกินอยู่ด้วยกันหมูยังคาปากอยู่เลยอ่ะทำไมโดนฟ้องอ่ะ เขาคงจะแบกขาหมูขึ้นไปกินเองเชื่อผมไหมแล้ว
อืม
อ่า <laughs>
เนาะ
บอกแต่เอาบรรยากาศกินเขาไม่ได้ไปล่าสัตว์กินเขาไปเอา
เขาไปเอง ใช่ไหม
ไปคนเดียวด้วย
ปืนที่พกไปน่ะไม่ใช่ปืนของตำรวจถูกไหมฮะ
อืม
ไม่ได้อยู่ที่ตำรวจด้วย
แสดงว่าตำรวจมีปืนและใช้ปืนผิดมือไหม
ไม่ผิดมือถูกมือเลยสองมือนั่นแหละไม่ซ้ายก็ขวา
ปืนอยู่ในมือ อยู่ในมือ
เออไม่ผิดสักมือ
ก็เห็นผมเห็นเขาโพสต์ด่ากันในเฟซบุ๊กอ่ะ
อ่า
ไม่เจ็บ
ก็แชร์กันต่อไปเยอะแยะเลย
ครับ
อย่าไปด่าเขามันไม่เจ็บหรอกต้องไปทำอย่างอื่นที่มันถูกต้องตามครรลองเช่นร้องให้ไต่สวนใหม่ซิอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเจ้าพนักงาน
ผมว่าใช้ ดุลยพินิจที่
เออ
ไม่ถูกต้องนะจริงๆแล้วในความคิดผมนะ
หรือว่าในฐานะของคนผู้เสียหายอย่างเช่นคุณมดเนี่ยเป็นเจ้าของป่าแก่งกระจานในฐานะคนเพชรบุรีเหมือนกันก็ลองไปฟ้องดูไอ้นั้นเขาไปบุกป่าของเราแล้วฆ่าสัตว์ที่มันเป็นทรัพย์สินสาธารณะ เราเป็นผู้เสียหายไหม
NGO ไปไหนหมด
อ่ะยังไม่ออกให้ยังไม่ออก
NGO ไปไหนหมดแล้ว
มีฮะแต่ยังไม่ออก
มี ยังไม่ออกยังไม่ได้เวลา
นะฮะ ยังไม่ได้เวลา
ยังไม่ได้เวลา non government
Non government organization ใช่ไหม
ครับ แต่ว่าแต่จริงๆแล้วก็สะท้อนมาเยอะแล้วนะ
ไอ้ยังไม่ มันน่าจะออกมาตั้งก่อนหน้านี้แล้วเนอะ
อ่า
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ต้องไปออกประเภทอะไรถ้าให้ตัดต้นไม้แล้วไล่เจ้าหน้าที่ออกไปซะอะไรเนี่ยเพื่อสิทธิมนุษยชนอย่างนั้นไป
ยังไม่ออกใช่ไหม ออกอย่างนั้นเดี๋ยวจะ
<laughs>
หรือว่าออกเฉพาะงานที่มีเงินทอนไม่รู้ผมยังงง
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ทั้งหมดนี้เป็นวิชาการ
อืม
ครับ
ความเห็นที่คุณมดและผมและเราออกนี่เป็นวิชาการ
โอเคครับ
ไม่ได้พาดพิงใครทั้งสิ้นขอบคุณครับคุณมด
ครับ ครับขอบพระคุณครับ คุณมดนะครับมาแฟนประจำนะอยากให้มีคนแบบคุณมดเยอะๆคือโทรเข้ามาคุยกัน
คือแลกเปลี่ยนกัน
แสดงความคิดเห็นแล้วก็ไม่ต้องไปพาดพิงใครนะฮะเป็นความคิดเห็นทางวิชาการ
ใช่ ทางวิชาการเพราะว่าที่นี่เป็นเวทีสาธารณะ
ครับ
ทีวีไทยเขามีเวทีประชาชนเวทีสาธารณะที่นี่มีเวทีของคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชร
ครับ ครับ คน ใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็โทรมาคุยกันนะฮะแล้ว
แบบสร้างสรรค์เชิงบวกไม่ด่าใคร
อ่า
เหน็บได้นิดหน่อย
นิดนิด
เอาแค่พอ
อย่าเหน็บมากเดี๋ยวเจ็บ <laughs>
<laughs> ต่อเรื่องของศิริราชแล้วกัน
อ่าเอาต่อไปต่อไป
เพราะว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าเรื่องของการ ที่รัฐบาลในอุดหนุนน้อยเพราะปกติแทบทุกโรงพยาบาลเขาให้เป็นรายหัว
ครับ อ่า
แต่ก็ไม่พอหรอกเพราะศิริราชรับจากทั่วประเทศ
ครับ
แต่ไปตีความว่าให้แค่เดือนละไม่กี่พันไม่กี่หมื่นอะไรไม่พอ
ครับอ่า
รวมถึงค่าใช้จ่ายเนี่ย เพราะการรักษาพยาบาลจรรยาบรรณของความเป็น
อืม
แพทย์
อืม
พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็คือ ทุกชีวิตมีค่าต้องรักษาอย่างเต็มที่
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
เพราะนั้นคุณจะแบบโอ้ยลดราคาครึ่งนึงแบบที่เราไปเจอ ลดยาลงมาครึ่งเพราะว่า รัฐบาลสั่งว่าข้าราชการต่อไปนี้นอกเหนือจากเจ็บป่วยต้องไม่เกิน60วันแล้วยาต้องลดสเปคมาครึ่งคงไม่ถูก
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่า เขารักษาเต็มที่เพราะนั้นศิริราชก็จะเจอปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายสูงมาก
ครับ
แล้วก็ไปกระทบเรื่องของ บุคลากรที่ต้องจ้างด้วยรายรับของตัวเองศิริราชมีบุคลากร 5,000 คนนะจ๊ะ
อ้าวเยอะมากครึ่งหมื่นครึ่งหมื่น
ข้าราชการลูกจ้างโอ้โห
ครึ่งหมื่นนะคน5,000คนนี่ไม่ใช่น้อยโรงเรียนพรหมานี่3,000กว่า เด็กนักเรียนนี่เวลาพอออกมาที่ถนนนี่เป็นไง
แต่ไอ้ 4,000 ถึง 5,000 เนี่ยจ่ายด้วยเงินตัวเอง
ก็โอ้โห
แต่พนักงานหรือลูกจ้างทั้งหมดที่รัฐช่วยด้วยเนี่ยมีทั้งหมดนะฮะ
ฮะ
15,000 คน
โอ้โห
ศิริราช
เดินกันนี่ชนกันกระจายเลย
เพราะฉะนั้นปีหนึ่งศิริราชต้องจ่ายค่าใช้จ่ายจ้างบุคลากรเนี่ย
ครับ
ปีละเป็นพันๆล้านบาท
อืม
เฉพาะจ้างบุคลากรนะแต่ไม่จ้างก็ไม่ได้
ครับ อืม
การอยู่เวรมี3กะ
อืมใช่ครับ
ไม่อยู่3กะ
อ่า
ให้แต่ละคนโหลดอยู่เช้าวันหนึ่งกลางคืนอีกวันนึงไม่ไหว
ไม่ไหวต้องสามกะ
ครับแล้วก็มันก็ คือมันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเป็นวิชาชีพมันเป็นอาชีพที่ มันจะเอากำไรไม่ได้แล้วมันก็จะไม่สบายหรอกเพราะมันเจอคนไม่สบายซะเยอะ
อ่า ครับ
เพราะนั้นศิริราชก็เจอปัญหาผลกระทบจากการต้อง
เข้ามานี่
จ่าย
อืม
พวกนี้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมี ค่าใช้จ่ายจากการปรับค่าแรงขึ้นมาตามเรทที่รัฐบาลกำหนดเนี่ย
อืม
อีกไม่น้อย700ถึง800ล้านบาท
อืม
ซึ่ง รัฐบาลก็ไม่ได้หันมามองตรงนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็ทุกมหาวิทยาลัยเจอแบบนี้หมด
ครับ
ที่มี
ศิราชรามา
โอ้จุฬา
จุฬาธรรมศาสตร์
มาทุกอย่าง
เกษตรไม่มีอะเกษตรไม่มีหมอ
มีหมอสัตว์แพทย์
เออมีสัตวแพทย์อันนั้นไม่ขึ้น
แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ค่าอะไรหัวสัตว์
ครับ
คือเขาไม่รู้ว่าสัตว์จะมากี่ตัว
อ่าอ่า
ก็เลยไม่ได้จ่ายค่าอะไรหัวสัตว์เพราะนั้นค่าจ้างก็เลยไม่ไปพันกันตรงนั้น
<laughs> อ่า ครับแล้วก็มีหมออขอนแก่น เชียงใหม่
ของมหาวิทยาลัย หัวเมืองก็มี
ครับ
เพราะนั้นทุกมหาวิทยาลัยเจอแบบนี้หมด ของงบประมาณเพิ่มก็ไม่ได้
อืม
นะเพราะว่ารัฐไปจ่ายพวกรถคันแรกมั่งจำนำข้าวมั่งอะไรมั่งไปแล้ว
อ่า ครับบอกว่าอย่าเหน็บว่าอย่าเหน็บ
บอกไม่แนบไม่แนบไม่แนบพูดถึง นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยแนวทางแก้ปัญหาก็คือ ถ้ารัฐไม่ให้ก็ต้องไปหาทางเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น
ครับ
ก็ต้องเอามาเพิ่มในค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายเพิ่มทั้งที่บุคลากรเนี่ยเท่าเดิม
ครับ อ่า
ก็อาจจะคิดในแง่ของการปรับเพิ่มค่าบริการเช่นค่าเตียงปกติเนี่ยยืนที่ราคา300
อืม
บาท
ครับ
ก็ อาจจะต้องขึ้นค่าห้องพัก
อ่า
ก็อาจจะต้องขึ้น ยกเว้นค่ายานะฮะที่อาจจะยังไม่มีการปรับเพิ่มนะฮะ
อืม
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ศิริราชเขาก็ร้องขอความเห็นใจเพราะว่าเขาไม่ได้ปรับค่าบริการมานานแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ ขาดทุนตลอดแหละ
ครับ
แต่ก็จำเป็นนะฮะเพราะเป็นบริการสาธารณะซึ่งเมื่อก่อนตอน IMF เข้ามาใหม่ๆมี2กระทรวงที่ IMF บอกห้ามปรับลดงบประมาณคือกระทรวงศึกษาและกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงคุณภาพของคนเนี่ยไม่ ถูกปรับลดงบประมาณแต่ข้อเท็จจริงในปัจจุบันเนี่ย การช่วยเหลือเรื่องงบประมาณมันน้อย
ครับ
นะฮะ เพราะนั้นก็อาจจะต้อง คิดวิธีอื่นอีกนอกเหนือจากค่าบริการแต่ยืนยันว่าไม่ไล่คนออกแน่นอน
ครับ
คนเพชรไปเป็นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ที่นั่นก็มาก
ครับ
ไม่ถูกไล่ออกครับ
ครับ
ยกเว้นอาจจะออกเอง
ครับก็บอกให้ว่าหมอที่ดีที่สุดอยู่ที่ไหน
อยู่ที่
ตัวเราไง
นั่นก็คือป้องกัน
<laughs> ใช่
กินอาหาร
ครับ
ให้ดีออกกำลังกายให้ดี
อืม
อากาศดี
ครับ
ร่างกายจะดี
ครับหลายคนเนี่ยไปมุ่งที่จะไปหาหมอรักษาหลังจากที่มันเป็นไปแล้ว
ไม่ผมสงสัยนโยบายกระทรวงตัวเองกันนะจ๊ะ
ทำไมฮะ
ก็เมื่อก่อนมันเป็น10 ปีผมถูกปลูกฝังมาว่างานที่สำคัญที่สุดของกระทรวงสาธารณสุขตอนเป็นนักเรียนทุนเนี่ย
อ่า ครับ
คือการสร้างสุขภาพ
ต้อง ฮะ
ป้องกันโรค
ครับ
ในขณะที่งานที่ขาดประสิทธิภาพไม่ได้ก็คือการรักษาพยาบาลคือต้องเดินด้วยกัน
เดินด้วยกัน
แต่ปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่มีบางนโยบายออกมาตั้งแต่มีแนวคิดในการที่จะเน้นการให้บริการด้านการตั้งรับก็คือการรักษาพยาบาลมากขึ้นเนี่ย โดยอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
นโยบายเชิงรุกลดลง
ครับ
การป้องกันโรคการเข้าไปเสริมความเข้มแข็งในชุมชนลดลง การให้น้ำหนักกับเจ้าหน้าที่ด้านของการ ป้องกันโรคน้อยลงนะฮะ นี่พรบร่างพรบ เจ้าพนักงานสาธารณสุขนี่ก็เพิ่งจะผ่านความเห็นชอบ ของวุฒิสภาแล้วไปให้ ทางสส
ครับ
แต่ตัวนี้ก็เป็นแค่ตัวเดียวในการรองรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเชิงรุกแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ทีนี้ประเด็นที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยการสร้างสุขภาพเนี่ย คนเราเองก็จะล่าใจนะ
ครับ
การสร้างใช่การไปกินอาหารเสริมไหมอาจารย์
ไม่จำเป็น ครับไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมแต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยคือการกินอาหารเนี่ยเราบางทีเรากินกันไม่ค่อยจะถูกเรื่องถูกเวลาถูกวิธีเท่าไหร่
ครับ
นะอาหารมื้อที่จำเป็นที่สุดที่สำคัญที่สุดต้อง
คือมื้อดึก
มื้อเช้าครับ
อ๋อมื้อไม่ใช่มื้อดึกนะ
มื้อเช้า
เห็นทุกบ้านในมื้อดึกจะโอ้เยอะเลย
มื้อเช้าเนี่ย กินแบบเศรษฐี คุณมีอะไรก็
อันนี้เหมือนมีคนเคยพูดถึงใช่ไหมเนี่ยเช้าต้องกินแบบเศรษฐี
จัดเลยฮะ ครับกินแบบเศรษฐีเลย กินแบบเศรษฐีข้าวปลาอาหารเตรียมให้ครบ
ยังไงนะ จานละหมื่น
ทุกอย่าง ไม่ต้องจานละหมื่นหรอกฮะแต่ต้องมีแป้ง มีไขมัน มีโปรตีนมีน้ำผลไม้คุณอยากกินอะไรนมอะไรเนี่ยกินแบบเศรษฐีเลย
ครับ
เตรียมให้พร้อมกินให้อิ่มตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วกิน
มื้อเช้า
นะมื้อเช้ากินส่วนใหญ่มื้อเช้าไม่กิน
หลายคนบอกว่ามื้อเช้าสำคัญ
สำคัญสุดแต่
กินกาแฟแก้วหนึ่ง
ไม่ได้
ออกเลย
ไม่ได้กาแฟนี่สุดท้ายเลยเพราะกาแฟได้ตัวกัดกระเพาะกินให้อิ่มเลยแล้วครับแล้วก็กินกาแฟตามบางคนให้กินกาแฟก่อน
ไม่ได้
กินกาแฟก่อนนะกาแฟนี่เป็นกรดแล้วก็กัดกระเพาะ
ไม่เขาบอกว่าถ้ากินกาแฟก่อนมันทำให้ดูดซึมดีถ้ากินกาแฟหลังข้าวอ่ะมันไม่ดูดซึม
อ่า กินหลังข้าวไปเลยฮะไม่ต้องไปเกรงใจ นะฮะกินข้าวก่อนเลยอย่างอื่นกินข้าวก่อนเลย
เออ เออ
แล้วก็เลือกอาหารที่กินเวลาผมไปราชการไปที่ไหนเนี่ยไปในโรงแรมเนี่ยเขาจะเตรียมอาหารสารพัดสารพันเลย
อืม อืม
นะเป็นประเภทอาหารฝรั่งทั้งนั้นนะ
อืม
ผมก็ไปตักข้าวกินทุกวันนะ
อืม
ตักข้าวแล้วก็ราดอะไรกินแบบที่เราเคยกินที่บ้านนะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปหาของวิลิศมาลาอะไรกินหรอกฮะ
เอาเหรอ โอ้แต่ว่านโยบายผมนี่คือ
แฮมเฮิม
กินน้อย
อ่า
คือกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ว่ากินให้อิ่ม
ก็กินเหมือนที่กินนะฮะอย่าไปกระแดะกินอย่างอื่นเลย
เออกิน
กินเหมือนที่กินแล้วก็กินให้เต็มที่น้ำผลไม้นะฮะนม
โอ้ว่างั้นนะ เออ
กาแฟแล้วก็กินนะฮะแต่กาแฟกินหลังสุด
อืม
กินหลังสุดเพื่อให้พิษมันน้อยที่สุด
อืม
ถามว่าเราไม่กินได้ไหมก็ไม่กินก็ได้แต่ว่าหลายคนเนี่ยกินไม่ติดแต่กินทุกวันก็กินหลังสุดนะฮะกิน
อืม